ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับมีโจรกระชากสร้อยโอ้โห
อืม
ที่ไหนก็
โจรเยอะเหลือเกิน
หาความปลอดภัยยากเอาไปดูครับภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
อ่า
ในกล้องนี่จะเห็นว่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ร้านอาหารครัวป้าแดงอาหารตามสั่ง
อืม
แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันอยู่ติดกับโรงงานถุงมือ
อึ๊บ
สีตรังกบนั่นนะฮะ
โอ้โฮ อย่างงี้เลย
โจรกระชากสร้อยแล้วดูครับคุณป้าวิ่งตามหมาวิ่งไล่
อุ๊ย วิ่งอะ อุ๊ย
ไล่ตามเลยครับ ทั้งหมาทั้งคนวิ่งไล่ตามอ้าว ทุกคนที่อยู่ในร้านนี่ขนาดแบบคนอยู่ตั้งเยอะนะคุณรัชนี
อืม
เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังเลยนะครับ นี่
อืม
โอ้โห ก็ที่สุดแล้วนะครับสามารถจับคนคนร้ายได้นะฮะ
อืม
จับได้ครับ อืม คือคนร้ายเนี่ยนะฮะ ในจังหวะที่เข้ามาเนี่ยทำทีมาสั่งข้าวกระเพราไข่ดาวหนึ่งกล่อง หลังจากนั้นก็เดินไปหยอกนะครับเล่นกับหมาของทางร้าน
อ๋อสร้างความคุ้นเคย
อ่า แล้วก็มีเจ้าของร้านก็คือคุณวีรพงษ์ใช่ไหมครับแกก็ไปตักข้าวที่วางอยู่บนโต๊ะที่หน้าร้าน ก็หันหลังให้กับ ชายคนนั้นนะครับคนร้ายก็เข้าประชิดตัวแกเลย
อืม
แล้วก็กระชากสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทที่แกใส่อยู่ แล้วก็กระโดดข้ามโต๊ะวิ่งหลบหนีไปแถวแถว ตลาดนัดหน้าร้านนั่นแหละนะครับคุณวีรพงษ์แกก็กระโดดข้ามโต๊ะวิ่งตามเหมือนกันนะหมาก็ตามด้วยนะครับ วิ่งไปได้ประมาณสักร้อยเมตรอะครับ ชายคนนั้นวิ่งย้อนกลับมาบริเวณข้างร้านเพื่อจะมาเอามอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้
อ๋อ ลืมไป
เออ
อืม
นึกว่าตัวเองวิ่งมาที่ไหนได้ตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาโอ
เออ <chuckles> โอ๊ย
้ ก็เลยทำให้จับกลุ่มได้ในที่สุดเพราะว่า
แม่
ห่วงมอเตอร์ไซค์
อืม
คุณวีรพงศ์ก็โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจครับมาควบคุมตัวนะตำรวจก็งานไม่หนักครับงานนี้เพราะว่าทางร้านนี่ได้จับเอาไว้ให้ท่านแล้วนะฮะ
อืม <chuckles>
จากการสอบถามคุณวีรพงศ์บอกว่าแกก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้ากับคนก่อเหตุนะ ก็มาเปิดร้านก็เข้าใจว่าเป็นลูกค้ามาสั่งอาหารเนี่ยคือร้านค้าก็จะต้อง ก็ต้องรับคนแปลกหน้าหรือว่าคนทั่วไปเนาะ แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุพอจับกุมผู้ก่อเหตุได้นะผู้ก่อเหตุก็บอกว่าเขาเป็นลูกค้าประจำของร้านนะ
อืม อ้าว
มาทานข้าวที่ร้านอยู่บ่อยๆ
เออ
แล้วก็เห็นว่าเจ้าของร้านใส่สร้อยคอทองคำ ก็เลยเตรียมการมาเพื่อที่จะชิงทองแล้วก็หลบหนีนั่นแหละ
เออ
แต่มาทราบทีหลังว่า เป็นพนักงานในโรงงาน ข้างร้านนี่แหละ ก็เลยไปแจ้งตำรวจให้ดำเนินคดี
อืม
เอออยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์ไปถึงพ่อค้าแม่ค้าเลยนี่คุณวีรพงศ์บอกนะ
อืม
ทุกๆคนเลยนะเราก็ไม่รู้หรอกว่าโจรมันจะมาในรูปแบบไหน
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะสู้กับคนร้ายได้ไหมก็ต้องระมัดระวังตัว สำคัญที่สุดนะพ่อค้าแม่ค้าอย่าใส่ทองหยองอะไรที่มันไปล่อตาล่อใจคนร้ายเลยเนาะ ถ้าเราเป็นผู้หญิงยิ่งจะนำภัยสู่ตัวนะทุกวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
ทองหยองนี่โอ้ประเจิดประเจ้อลำบากละ
อ่าถ้าใส่ก็
เออ
ในขนาดอยู่บ้านดูหรือว่าร้านตัวเองนะ
อยู่ในร้านเลยอ่ะ
อืม
ก็ก็ไม่ต้องใส่ทอง
ค่ะ
นี่ขนาดแกเป็นผู้ชายนะ
ค่ะ
เอาลองฟังดูนะครับ
ก็เขา มาจอดรถ แล้วก็ลงมาซื้อซื้อมาสั่งข้าว ถึงผมก็รับรับออเดอร์ใช่ไหมถึงก็เดินไปตักข้าว ที่ที่โต๊ะข้าวแล้วก็จะเอาข้าวไปให้ข้างข้างใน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 ครัว ถึงเขาก็เดินอ้อมมาข้างหลัง แล้วก็ หยอกกับหมาแป๊บนึงแล้วก็ เดินเข้ามาข้างหลังผมแล้วก็กระชากสร้อยแล้วก็กระโดดข้ามโต๊ะโต๊ะแกงไปเลยผมก็วิ่งไล่ตามไปในตลาดแล้วเขาก็วิ่ง วิ่งกลับมาจะมาเอารถ
อ๋อคือเขาจอดมอไซค์ทิ้งไว้เข้ามากี่คนนะ
เขาเขาจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ มาคนเดียวครับเขาจอดมอเตอร์ไซค์ แต่แต่สตาร์ทเครื่องรถไว้นะ
ครับ
แล้วก็ผมไล่ไปถึงเขาก็ วิ่งย้อนกลับมาเอารถถึงก็แฟนผมกับ น้องสาว ยึดเอากุญแจรถไว้ แล้วก็มาจับได้ตรงหน้านี้พอดี
อืมเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับก็ได้แต่เตือนนะ ได้แต่เตือนคนทั่วไปว่า ถ้าไม่จำเป็นคือคือคือจริงๆมันไม่จำเป็นหรอก
อืม
นะครับเราก็อย่าไปใส่อะไรประเจิดประเจ้อื
อ มใช่ใช่คือ
นะทองหยองนะมันจะนำภัยสู่ตัวเรา
ใช่ถ้าใส่นะคะก็ใส่ของปลอมแบบพี่กำภูเนี่ยค่ะ
อืม
ปลอดภัย นะคะ คือเส้นเนี้ยดิฉันว่าไม่เกินสองร้อยนะคะ คือท่านโจรคะกรุณาอย่ามากระชากเขานะคะ
ครับ
ท่านจะเสียเสียเสียชื่อโจรแล้วก็เสียชาติโจรนะคะ
เสีย เสียเวลาเปล่า เออเสีย คุณก็ช่าง คุณก็ผมก็มีเท่านี้เนาะ
ค่ะ
คุณบอกราคาเท่าไหร่อะของผมอะ
ดิฉันว่าไม่เกินสองร้อยอะ
ผมขายคุณตอนนี้สองร้อยเลยได้เลย
<laughs> เอาอย่างนี้เลยล่ะ
ผมมา ซื้อมาร้อยยี่สิบ
แสดงว่าตะโอ้
ซื้อมาร้อยยี่สิบ
มันเป็นโรเดียมใช่ไหม เขาเรียกว่า
ก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แต่ผมถามเขาอะมันร้อยยี่สิบบาท
เออ ไม่ลอกไม่ดำนะ
เออแต่จำนำไม่ได้แค่นั้นเอง
<laughs>
อย่าไปโชว์เขาอายเขาเหมือนกัน้นะ
โอ ย แต่สวยนะพี่กำภูมีเพชรด้วย
พี่วี ครับร้อยยี่สิบซื้อมาถ้าสองร้อยผมขายทันทีเลยนะ
อันนี้ ค่ะ ค่ะ ให้สองร้อยเอาเหรอ
เออ
เอออ่ะอ่ะ
ขายทันทีเดี๋ยวผมไปซื้อเส้นใหม่
ค่ะ เนี่ยค่ะใส่แบบนี้ปลอดภัยค่ะ
เออ ครับ